ขออนุญาตเด้อสะบัดมือ ขออนุญาตเด้อสะบัด อ่า สบายมือเดียว รีดใหญ่กว่าปากเว้ายาก สบายดีทุกคน หัวก็งอกเลยทุกคนบ่ได้ย้อมซ้ำ <laughs> อายเด้ เขาเจ้าว่าเอาใบหญ้าคิวกับอันดอกอัญชันมาย้อมเลย มันสิดำ บัดเฮาย้อมคือว่ากำลังสิดำบัด กำลังสิดำนั่นล่ะ หน้าก็บ่ได้อูแป้งเลยทุกคน อันนี้มือข้างนี้จับกล้อง มือข้างนี้ อันมือข้างนี้ย่อไว้ ว่าแขนเฮามันลอย อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามว่า เซา <coughs> เซาแล้วบ่นาตาลี เซาคักแล้วบ่ ยังบ่ทันได้เซา นี่ๆให้เบิ่งก่อนนี่ๆ ใช่เลยนี่ อันนี้ อันนี้มันช้ำเน่าเบิดทุกคน เฮาห่ม ไว้เปิดนม อันนี้ก็ช้ำเน่าเบิด นี่กระดูกตัวนี้มันหักทุกคน นี่ๆๆ นี่ที่โนๆนี่ๆๆหัก มัน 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 มันดุ้งหั้นไหน มันดุ้งขึ้น มันโนขึ้นจั่งซี้ เฮาก็เอาหมอมาเป่า เอาหมอมาจอด หมอ หมอเป่าแล้ว แถวนี้แม่นแม่นเบิดนี่ดำนี่นะแม่นเบิดนี่ หักก็ลง อันนี้น่ะไข่ อันนี้น่ะไข่เบิดพี่ บ่เห็นดอกอันนี้ โอ้โห ทางนี้ก็วืกเบิดทางพี่นะ มันถู ถูกับถนน อันนี้ข้างนี่บ่เป็นหยังนี่นะ เฮาเอามือข้างนี้ย่อ ย่อแขนศอกไว้แล้วก็ย่าง ทั้งข้างล่างกัน อุ้ยใช่เบิ่งตัวล่างแฮ่งไปแต่เบิ่งเด้อตัวนี้เด้อ ขออนุญาตบัดคำเด้อ โอ๊ยอะไร ทุกคน เห็นบ่น่ะ มันพอละอายเด้ กินลมชมวิวยามมื้อแลงทุกคน ว่าสิไปถูบ้าน เพราะว่าเราบ่ได้นอนบ้านนอนเรือน สองมื้อสามมื้อแล้วก็มานอนอยู่พี่ ถู รอเบิ่งรอชมบรรยากาศยามมื้อแลงรอบๆบ้านนาตาลีทุกคน หน้าก็ใหญ่ๆกล้องใกล้ปากก็กว้างบ่ว่ากันเด้อ ผมเราก็มัดบ่ได้ทุกคนนี่นั่นละปล่อยเอา ความเจ็บความเป็นไผสิอยากเจ็บเนาะทุกคน โอ้ยทรมานก็ดอก อื้อหือ มาเขียบ หมดเจาะมัน มันบูดแล้ว คุณแม่เพิ่นทางป่า ฝนก็จักตกทุกคน ฮ้องวึมๆอยู่ฟ้าฝนก็ได้ ยังนุ่งเสื้อนั่งเขายังใส่เสื้อยากอยู่ทุกคน ใส่เสื้อก็ยาก สระผมก็ยาก สุสบู่ก็ยาก <laughs> แปรงฟันก็ยาก แปรงฟันเราก็เอาข้างนี้ล่ะแปรง ถูสบู่ก็เอาข้างนี้ถู มัดผมก็ เราก็ค่อยๆมัดนั่นล่ะ มัดส่ำนี้ก่อน มื้อนี้ก็ เฮาก็ห่ม กินยาก็ยังแต่ยามมื้อแลงยังบ่ได้กินทุกคน เบิ่งก็เลยย้านเด้หน้าใหญ่ หน้าใหญ่ปากกว้าง สิพาย่างกินลมชมวิวยามมื้อแลงทุกทุกคนอยู่รอบรอบบ้านนี่แหละ ก็บ่มีหยังหลายเนาะตามประสาคนคนป่วยตามประสาคนไข้ว่าซั่นซะ ก็สิพามาเบิ่งบ่อนเฮาปลูกเห็ดละโงกนี่แหละ <coughs> ที่เฮาบ่มีกกยางนาคือเพิ่นนะทุกคน เขาเจ้าว่าอั่นผู้เพิ่นผู้เพิ่นขายเสื้อเห็ดละโงกน่ะเพิ่นว่า เอาหญ้าแห้งเฟืองแห้งก็ได้เพิ่นว่า นาตาลีเลยอันนาอานาตาลีก็เลยไปเอาอันใบจิกใบหังมาใส่นี่เด้ โอ๊ยปวดแขนเด้ โอ้ยสิปิดได้บ่นี่คือ นี่นะ มันก็ซุ่มซุ่มคืออยู่ป่านะแต่ว่าลองเบิ่งทุกคนออกหรือบ่ออกให้เป็นบทเป็นบทเรียนให้เรารู้ อยู่ป่ามันก็ใบตองนี่แหละ เป็นหยังคือปิดไว้เพราะว่า ปิดแล้วไปปลูกใส่กะละมังฝนตกปะน้ำพัดเต็มมันก็เน่าแล้วทุกคน โอ้ เอานี่จะลมพัดเต็งไว้ ไดนาตาลีอันนี้กันไดปั้นน้ำ หากเจอเฮาเฮาเปิดสวิตช์บ่ได้เลยทุกคน เพราะว่า แนวอัดน้ำทั้งนั้นตัวนี้น่ะมัน มันบ่อยู่หรือจะได้ก็บ่ฮู้แล้วเฮาก็บ่เข้าใจ นาตาลีก็เวลาน้ำเบิดก็หิวก็ขึ้นง้ออยู่ได้หิวน้ำถังสีน่ะประมาณสามถังสีเฮามาเฮาเอาถังสีมาปะไว้นี่เฮาก็จังตักน้ำมาถอกใส่ถังสีสักสามถัง พอเต็มสามถังเฮาก็เฮาก็มาอ้อยเฮาก็มาถอกใส่อันนั้นมือเฮาสั่นถอกใส่ท่อเขียวๆทั้งเทิงนั่นแหละมันเต็มเต็มเฮาก็ปิดสวิตช์ตัวนั้นไว้ เบิ่งให้เบิ่งก่อน เฮาก็แล่นไปไปเปิดสวิตช์ไฟอยู่ในบ้านนั่นพู้นบัดนี้นะมันก็ปั่นขึ้นเลยบัดนี้ต้องถอกน้ำตัวนี้อ้อยลงหั้นนะจังปั่นขึ้น เบิ่งใส่เบิ่งก่อนเบิ่ง ดีกว่า ดีกว่าไปย่างมาโอ๊ยอันนี้เขาสิย่อได้บ่ทุกคนมาขี้หินอันนี้นะ ตกสิตีนขาดครึ่งนะอ้ายแม่นอลีแม่นอลี นี่เด้เฮากับมัน นาตาลีก็มาอ้อยน้ำใส่ในนี่แล้ว นี่ดิ ฮูนี่เราก็ปิ่นอันนี้หมุนอันนี้ขึ้น ถอกใส่นี่จนเต็ม อาที่แล้วปวดแขน อ้าได้สิย่อบางหินขึ้นมาปลุกได้บัดนี้นะ ผู้บางหินปะตกลงพุ่นน่ะก้อนขาวๆนะ เฮาติงทางกะสีไว้อย่าลมพัดมื้อแลง หน่อไม้ยายแต๋วก็ดกดกได้ ซ้ำสิกิน ยายแต๋วเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายเพิ่นผ่าตัด เพิ่นก็บ่ได้กินหยังเลยเพิ่นก็คลำ โซ่หน้าเอิกจั่งไปผู้ตีทุกคนบ่ว่ากันเด้อ เออ ผักสะไลก็งามๆทุกคนตะกี้แต่ก่อนนาทาลีน่ะมักหมกใส่เบ็ดอันใส่อันนี่ดิ ใส่น้ำมันหมูใส่หนังหมูสามชั้นน่ะกิน เดี๋ยวนี้แบบ คือยังบ่คิดอยากบ่มีอยู่หนังหมูยังบ่ได้หมก นะทุกคน มาเด้อไผจะเอาผักสะไลไปแกงใส่เห็ดปวก พู้ ยอดพอดีอำลำเลย ให้หลายได้ อืม ก็พอประมาณนี้บรรยากาศอยู่บ้านนาทาลีพี่น้องช่วงประมาณห้าโมงกับสิบห้านาที เราเบิ่งเราชมบรรยากาศ นาทาลีก็เร่งกัน ทำคลิปยาวเนาะทุกคน ให้มันได้อัน เพราะว่าเขาทำคลิปยาวมันที่มีอัน <laughs> ย่านหนาเจ้าของนี่ <laughs> เจ็บจงมีอารมณ์หัว ย่านหนาเจ้าของ เขายังบ่ได้แต่งบ่ได้เติมทุกคน เขาทำเขาต้องทำคลิปยาวให้มันได้เพราะได้โฆษณาได้เนาะเขาทำคลิปสั้นก็ได้อยู่จำนวนคนนะแต่ว่าบ่ได้ ก็ได้เงินอยู่ต้องใส่จำนวนมากใส่จำนวนหลายจังได้เงิน มีคนเบิ่งหลายจังได้ เพราะว่ามื้อน่ะไปหลิ้นนำ นำพ่อล่า พ่อล่ากดเข้าไปเบิ่งแต่ละคลิปแต่ละคลิปนั่น ฮอดแปดนาทีเลยกดเข้าไปเบิ่ง คลิปยาวนาตาลีเพิ่นน่ะได้เงินกว่าคลิปสิบนาทีสิบห้านาทีแปดนาทีเก้านาทีได้เงินกว่าคลิปสั้นหนึ่งนาทีสองนาทีนั่นมันบ่ได้เงินตัวอย่าเฮ็ด ได้แต่จำนวนคนเพิ่นว่าจำนวนคนน่ะได้อยู่ แต่ยอดวิวก็ได้อยู่แต่ว่า มันก็ต้อง มันก็ต้องทำอีหลีเราจังได้เนาะอันนี้คลิปสั้นนะจังก็ได้เงินอยู่ก็ทำหากต้องทำมือ มือหนึ่งสิบแปดคลิปพุ่นเราจะได้เงินเนาะคลิปสั้นนะสิบแปดคลิปหรือว่าสิบแปด สิบแปดคลิปสิบเก้าคลิปพุ่นแหละ นาลีบ่ได้แต่แปดคลิปแต่ละมือนะ สับหนางัวพันธุ์สับหนาใหญ่ ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆถ้าว่าถึกอกถึกใจ ในคลิปนี้ก็กดติดตามกดรัวๆให้นางเด้อทุกคน คนไข้คนป่วยมาย่างเลาะบ้านเลาะซุ่มกิน มาย่างเลาะกินวิว ลมยามแมลงนุ่งกับเสื้อตัวเก่านี่แหละบ่ว่ากันเด้อเพราะว่าเสื้อ เสื้อครับอันคับๆผิดๆนั่น เขาถอดบ่ได้มันคาแขนตัวนี้มันถอดบ่ได้เด้แขนทำมันนั่นกระดูกอันนี้มันนั่น มื้อมื้อที่มันลดลดลงแรกๆนะเฮายังบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคน มันสิขึ้นแฮงกว่านี้ได้เนี่ยมันเด้งขึ้นเลยตัวนี้นะ อันนี้หากันนี่ได้ความซ้ำความนัวความดำหากะหากะจืดลงจางลงเผาเอาน้ำร้อนมาห่มทุกมื้อทุกมื้อเด้ เมื่อนี่ก็ไปห่มอีกเลยนี่ห่ม ที่ใช้ไปเบิ่งบ่อนเฮาห่ม ข้างนี้ธรรมดา อันนี้มันกระดูกมันดุ้งมันอยากหักนะมันทั่งเพราะมัน มันเอามาไล่นี่ทั่งลงพื้นทุกคน หัวนั่นก็เบิดแห้งเลยลงพื้นนะ ต่ำลงเลยหูอยู่แบ่นะ แบ่มันแล่นความทางเป็นผูง เฮาอันนาตาลีว่าเฮ้อ จะได้ก็บ่รอดซั่นแหละซน มันบ่ฮู้ว่าจังได๋ล่ะซนมันโยนโปะมืดตึบเลย นาตาลีก็มิ่งว่าๆลงหั่นเลยบ่จักหยังเลย บ่ฮู้หยังเลยว่าว่า ว่ารถล้มว่ารถลงว่าเจ็บว่าปวดบ่ได้ฮู้ คนมาโซมนางไปโรงหมอโรงบาล ไปฮู้เมื่ออยู่โรงหมอพู้น เขาว่านาตาลีน่ะหนักหนักแม่เฒ่าน่ะโซงไปตะกะบาบกะบ่เลา บัดเฮาเซาเฮาจั่งสิไปอั่น ไปหลิ้นนำเลาเพราะเราดีใจซื้อกระต้มขนมให้เรากิน สิพาไปเบิ่งอันนั้นก่อน เบิ่งอันนั้นแนวห่มเฮาห่มทุกมื้อทุกมื้อทุกคน นี่เด้แนวห่มนาตาลีนะ ห่มเปลือกแดง ตำเปลือกแดงมุนๆแล้วก็มาห่อใส่ผ้าแล้วก็ห่มทุกคน อยู่นำอันนี้แหละ เดี๋ยวจัง สิไปถูบ้านก่อนเด้อไปก่อนสบายดี สวัสดี